มาค่ะ มาเสพแมวกันจ้า ใครเป็นเหมือนเรามั่ง เวลาเหนื่อยๆมาจากการทำงาน อยากจะเอาน้องมากอด มาดมมาหอมนะคะ มาสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายนะคะ เพิ่มพลังนะคะ ให้กับหัวใจของเรานะคะ ทำแล้วแบบ มีความสุข มีความอบอุ่นนะคะ ทั้งสองคนนะคะ แมวและเรานั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นอกจากจะเพิ่มความสุขให้กับเราแล้วนะคะ ยังเพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ให้กับน้องแมวและเรานะคะ เหมือนมีความรักกันแน่นแฟ้นกันมากขึ้นนะคะ น้องเขาก็จะแบบไว้ใจเรามากขึ้นนะคะ เวลาเขาแบบป่วยหรือเป็นอะไรมานะคะ ไม่สบายนะคะ เราจะได้แบบจับต้องน้องเขาได้นะคะ เนี่ยแหละค่ะทุกคนขา ใครที่แบบอ่อนล้าก็ อย่าลืมมากอดน้องแมวนะคะ เพิ่มความสดชื่นให้กับตัวของเรานะคะ มีแฮงอีหลี ยิ่งจับนะคะ ก็ยิ่งแบบอยากจะจับ อยากจะฟัดนะคะ ทุกคนขา ดูหน้าน้องดิ อุ้ย น่ารักน่ะ เห็นแล้วแบบอยากจะแบบงับหัว งับหูอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนเนาะ แต่ก็ได้ทำแต่แบบว่ากอดดมให้ความอบอุ่นเขานะคะ ทุกคนค่ะ